การที่คนอื่นคิดว่า คุณฉลาดอย่างถึงที่สุด ไม่จำเป็นต้องมาจากแค่การมีความรู้หรือทักษะที่ลึกซึ้งเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับวิธีการคิดการแสดงออก และพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่สะท้อนถึงความสามารถในการวิเคราะห์ และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ในบทความนี้เราจะพูดถึง ห้า สิ่งที่ทำให้คนอื่นคิดว่าคุณฉลาดอย่างถึงที่สุด ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณเอง แต่ยังทำให้คุณโดดเด่น และน่าสนใจในสายตาผู้อื่นทั้งในที่ทำงาน และในชีวิตส่วนตัว การฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างตั้งใจถือเป็นทักษะที่สำคัญมากในการสร้างความประทับใจ และทำให้คนอื่นคิดว่าคุณเป็นคนฉลาด มันไม่ใช่แค่การฟังเสียงจากปากคนอื่น แต่คือการที่คุณใส่ใจ และคิดตามสิ่งที่พวกเขากำลังพูดอย่างจริงจัง การฟังอย่างตั้งใจทำให้คุณรับรู้เนื้อหาที่คนอื่นต้องการสื่อสารได้อย่างละเอียด และยังช่วยให้คุณตอบโต้ได้อย่างเหมาะสม และมีเหตุผล การที่คุณฟังอย่างตั้งใจจะทำให้คนรู้สึกว่า ความคิดเห็นของพวกเขามีคุณค่า และคุณให้ความสำคัญกับการฟังจริงๆ มันแสดงให้เห็นถึงความเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น และเป็นการเปิดใจรับฟังสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะช่วยให้คุณเติบโต การฟังไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณสามารถใช้ข้อมูลจากการฟังมาใช้ในชีวิตจริงได้ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจคุณจะสามารถจับใจความสำคัญได้ดีขึ้น และสามารถใช้สิ่งที่ได้ยินมาในการตัดสินใจที่ถูกต้อง การฟังอย่างตั้งใจทำให้คุณไม่พลาดโอกาสดีๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการรับฟัง และยังทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่การฟังอย่างเงียบๆ แต่ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด คนที่ฟังอย่างตั้งใจมักจะได้รับข้อมูลที่มากกว่า และสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังยังช่วยให้คุณเข้าใจอารมณ์ และท่าทีของคนอื่น ทำให้คุณสามารถสร้างการสนทนาที่มีคุณค่าและประโยชน์ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ คุณจะแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีการคิดอย่างรอบคอบ และไม่ได้พูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ได้คิดก่อน การฟังที่ดีทำให้คุณเข้าใจความคิดของผู้อื่นได้ดีขึ้น และยังเป็นการพัฒนาทักษะในการสื่อสารที่ดีอีกด้วย สุดท้ายการฟังอย่างตั้งใจ คือการให้ความสำคัญกับการสื่อสาร มันทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีปัญญา และสามารถรับฟังความคิดเห็นจากหลายมุมมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังอย่างตั้งใจยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น เมื่อคุณฟังอย่างละเอียดคุณจะสามารถมองเห็นแง่มุมที่คนอื่นอาจไม่เห็น หรือค้นพบข้อมูลที่อาจมีผลต่อการตัดสินใจของคุณในอนาคต มันทำให้การสื่อสารไม่เพียงแค่เป็นการพูดคุยไปมา แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างมีคุณค่า การฟังอย่างตั้งใจทำให้คุณสามารถเข้าใจเจตนารมณ์ของคนที่พูดได้ดียิ่งขึ้น และช่วยให้การแก้ปัญหาหรือการตัดสินใจเป็นไปอย่างรอบคอบและสมเหตุสมผล คนที่ฟังอย่างตั้งใจมักจะได้รับความไว้วางใจจากคนอื่น เพราะพวกเขารู้สึกว่าเมื่อพูดอะไรออกไปแล้ว จะได้รับการฟังอย่างจริงจัง การฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น แต่ยังทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีความรอบคอบ และปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ การฟังที่ดีจะทำให้คุณสามารถสังเกตอารมณ์ และความรู้สึกของคนอื่นได้ชัดเจน และยังสามารถช่วยแก้ไขปัญหา หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้การฟังอย่างตั้งใจ ยังช่วยให้คุณเป็นคนที่มีการเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะคุณจะรับฟังข้อมูลใหม่ๆ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังที่ดีจะทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ในหลายๆ ด้าน ทั้งในด้านอารมณ์สังคม และการตัดสินใจที่ดีขึ้น การฟังอย่างตั้งใจจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการแสดงให้เห็นถึงความฉลาดของคุณ ไม่เพียงแค่ในด้านความรู้ แต่ยังในด้านการเข้าใจผู้อื่น และการปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆ การแสดงความมั่นใจในตัวเอง การแสดงความมั่นใจในตัวเองเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนอื่นมองว่าคุณฉลาด เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณรู้จักตัวเองดี และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เมื่อคุณแสดงออกถึงความมั่นใจคนอื่นจะเห็นว่าคุณสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด และไม่ลังเลที่จะทำสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าถูกต้อง การที่คุณมั่นใจในตัวเองจะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้คนอื่นรู้สึกมั่นใจในการทำงาน หรือการตัดสินใจร่วมกับคุณ ความมั่นใจไม่ได้หมายถึงการแสดงออกว่าเรารู้ทุกอย่างหรือไม่เคยทำผิดพลาด แต่คือการยอมรับในจุดแข็ง และจุดอ่อนของตัวเองอย่างมีสติ เมื่อคุณสามารถแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองได้ดี คนอื่นจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียน หรือการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ความมั่นใจในตัวเองยังสามารถช่วยลดความวิตกกังวล เพราะเมื่อคุณเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง คุณจะไม่กลัวที่จะเผชิญกับความท้าทาย การที่คุณแสดงความมั่นใจทำให้คนอื่นเห็นว่า คุณสามารถรับผิดชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ในบางครั้งการแสดงความมั่นใจในตัวเองยังสามารถดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ และทำให้พวกเขารู้สึกอยากร่วมงานกับคุณหรือขอคำแนะนำจากคุณ เพราะพวกเขารู้สึกว่า เมื่อคุณพูดหรือทำอะไรออกไปคุณจะทำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแสดงออกถึงความมั่นใจยังช่วยให้คุณกล้าตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าคุณจะต้องรับมือกับปัญหา หรือรับผิดชอบโครงการใหญ่ๆ การมีความมั่นใจ จะทำให้คุณสามารถมองปัญหาในมุมที่ชัดเจน และหาทางออกได้อย่างรวดเร็ว ความมั่นใจไม่ใช่แค่การแสดงออกทางท่าทางหรือคำพูด แต่คือการที่คุณรู้จักยืนหยัดในความคิดของตัวเองแม้จะเจอกับการต่อต้าน และยังสามารถฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้อย่างมีเหตุผล การแสดงความมั่นใจจะทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง และคนอื่นจะมองว่าคุณเป็นผู้นำที่มีความสามารถในการตัดสินใจ และนำพาทีมไปข้างหน้า ความมั่นใจในตัวเองยังส่งผลให้คุณสามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือการปรับปรุงสิ่งที่คุณทำอยู่ในปัจจุบัน เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง และสามารถแสดงออกถึงความมั่นใจได้ มันจะทำให้คุณมีโอกาสในการเติบโต และประสบความสำเร็จมากขึ้น การแสดงความมั่นใจในตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแค่ทำให้คุณดูฉลาด แต่ยังช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ และความเคารพจากคนอื่นด้วย การแสดงความมั่นใจในตัวเองยังสามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนอื่น เมื่อคุณมั่นใจในตัวเองคุณจะมีพลังในการดึงดูดคนรอบข้างให้สนใจ และร่วมมือกับคุณ มันทำให้คุณสามารถสร้างเครือข่าย และการเชื่อมโยงที่ดีในสังคม คนที่แสดงความมั่นใจมักจะเป็นที่ต้องการในทีมงาน เพราะพวกเขามีท่าทีที่ชัดเจน และสามารถนำพาไปสู่เป้าหมายได้ การที่คุณมั่นใจในตัวเองทำให้คนอื่นรู้สึกว่า คุณมีความเชี่ยวชาญ และความรู้ในด้านที่คุณพูดถึง และเมื่อคุณแสดงออกถึงความมั่นใจ ก็ทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ความมั่นใจจะช่วยให้คุณรู้จักการยอมรับคำวิจารณ์จากผู้อื่น และนำมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นโดยไม่รู้สึกว่าถูกคุกคามหรือท้าทาย การแสดงความมั่นใจในตัวเอง ยังช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ลังเลและไม่ปล่อยให้ความกลัว หรือข้อสงสัยมาฉุดรั้งคุณจากการทำสิ่งต่างๆ มันช่วยให้คุณไม่ตกอยู่ในภาวะของการรอคอย หรือกลัวความผิดพลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถลงมือทำและสร้างผลลัพธ์ได้จริง การแสดงความมั่นใจทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณสามารถรับผิดชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ ความมั่นใจในตัวเอง ยังช่วยให้คุณสามารถปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆได้ดี เมื่อเผชิญกับความท้าทาย หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด คุณจะสามารถรักษาความสงบ และแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแสดงความมั่นใจในตัวเอง จึงเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จ เพราะมันช่วยให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และมีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ คนที่มั่นใจในตัวเองจะดูเป็นคนที่มีความฉลาด และสามารถจัดการกับทุกปัญหาได้อย่างมืออาชีพ มันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คนมองว่าคุณมีความรู้ และความสามารถในการตัดสินใจที่ดี การแสดงความมั่นใจในตัวเองไม่เพียงแค่ช่วยในด้านอาชีพ แต่ยังทำให้คุณมีความสุข และพึงพอใจในตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณมั่นใจในตัวเองคุณจะสามารถยืนหยัด และต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ และยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นให้กล้าที่จะทำตามคุณ การใช้ภาษาและการพูดอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ภาษาและการพูดอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สามารถแสดงถึงความฉลาดของคุณได้อย่างชัดเจน เพราะการเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม และการพูดในลักษณะที่ชัดเจนจะทำให้คุณดูมีความสามารถ และมีความคิดที่รอบคอบ เมื่อคุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนอื่นจะรู้สึกว่าคุณสามารถทำให้เรื่องที่ซับซ้อนเข้าใจได้ง่าย การใช้ภาษาอย่างถูกต้อง และเหมาะสมจะทำให้คุณสร้างความประทับใจ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความละเอียดรอบคอบในการคิด และการเลือกคำพูด การพูดอย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้หมายถึงการใช้คำพูดที่ยากหรือซับซ้อนเสมอไป แต่หมายถึงการทำให้ผู้อื่นเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารได้อย่างชัดเจน และตรงประเด็น การใช้คำพูดที่เรียบง่าย แต่ชัดเจนสามารถทำให้คุณดูมีความมั่นใจในตัวเอง และยังช่วยให้คุณสามารถสร้างการสนทนาที่มีคุณค่ากับผู้อื่นได้ การพูดอย่างมีประสิทธิภาพ ยังช่วยให้คุณสามารถนำเสนอความคิดของคุณได้อย่างมีความน่าเชื่อถือ เมื่อคุณพูดในลักษณะที่มีโครงสร้างและมีเหตุผล คนอื่นจะเห็นว่าคุณมีการวางแผน และคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะพูดอะไรออกไป นอกจากนี้การพูดอย่างมีประสิทธิภาพยังเกี่ยวข้องกับการใช้ท่าทางและน้ำเสียงที่เหมาะสม การควบคุมท่าทางและน้ำเสียงจะช่วยเสริมการสื่อสารให้มีความชัดเจนและน่าสนใจ การใช้ภาษาที่เหมาะสมในการสื่อสาร ยังสามารถทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความรู้ และความเข้าใจในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเมื่อคุณสามารถอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนได้อย่างเรียบง่าย และทำให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว การพูดอย่างมีประสิทธิภาพยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับผู้อื่น เมื่อคุณสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนคนอื่นจะรู้สึกว่าสามารถไว้วางใจคุณได้ การเลือกใช้คำพูดที่เป็นมิตร และสุภาพจะช่วยให้คุณสร้างบรรยากาศที่ดีในการสนทนา การพูดในลักษณะที่มีประสิทธิภาพยังสามารถทำให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น โดยการตอบคำถามหรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมและมีเหตุผล นอกจากนี้การพูดอย่างมีประสิทธิภาพ ยังช่วยให้คุณสามารถแก้ไขความเข้าใจผิด และทำให้การสื่อสารระหว่างคุณกับคนอื่นเป็นไปอย่างราบรื่น การพูดอย่างมีประสิทธิภาพยังหมายถึงการฟังอย่างตั้งใจเช่นเดียวกัน เมื่อคุณสามารถเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดอย่างลึกซึ้ง และตอบกลับอย่างเหมาะสม มันแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณ การพูดอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นทักษะที่สำคัญที่ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูฉลาด แต่ยังทำให้คุณสามารถมีอิทธิพลในสถานการณ์ต่างๆ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตประจำวัน การตัดสินใจที่มีเหตุผลและรอบคอบ การตัดสินใจที่มีเหตุผลและรอบคอบเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้คนอื่นมองว่าคุณฉลาด เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ และเลือกทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อคุณตัดสินใจได้ดี และมีเหตุผลคนอื่นจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบ และมีวิจารณญาณ การตัดสินใจที่ดีไม่ได้หมายถึงการตัดสินใจที่รวดเร็ว หรือมองเห็นผลลัพธ์ทันที แต่หมายถึงการทำการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน และพิจารณาทุกปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจ เมื่อคุณสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และมีเหตุผลคนอื่นจะเห็นว่าคุณมีความคิดที่ลึกซึ้ง และมีการพิจารณาก่อนการลงมือทำ การตัดสินใจที่ดีมักจะมาจากการเข้าใจสถานการณ์อย่างครบถ้วน และการคิดถึงผลระยะยาว คุณจะไม่เพียงแค่ตัดสินใจตามอารมณ์ หรือแรงกดดันในช่วงเวลานั้น แต่จะคำนึงถึงผลกระทบในอนาคต การตัดสินใจที่มีเหตุผล และรอบคอบยังช่วยให้คุณลดความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาด และสามารถเลือกวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ไขปัญหา หรือการทำงานที่ซับซ้อนได้ การพิจารณาทางเลือกหลายๆทาง และการประเมินข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก จะทำให้คุณมีความมั่นใจในทุกการตัดสินใจ และคนอื่นจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีการวางแผน และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ การตัดสินใจที่ดีไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังทำให้คุณสร้างความน่าเชื่อถือจากคนรอบข้างเนื่องจากพวกเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีวิจารณญาณดี และสามารถตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม ในหลายๆสถานการณ์การตัดสินใจที่ดีสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างความสำเร็จ และความล้มเหลวได้ การตัดสินใจที่มีเหตุผล จึงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความฉลาด และมีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี การตัดสินใจที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกครั้ง แต่เป็นการตัดสินใจที่มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่มี และการพิจารณาความเสี่ยงอย่างระมัดระวัง คนที่สามารถตัดสินใจได้ดี และมีเหตุผลมักจะได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น เพราะพวกเขาจะมั่นใจว่าคุณมีการคิดอย่างละเอียด และพิจารณาทุกมุมมองก่อนการตัดสินใจ การตัดสินใจที่ดีทำให้คุณดูเป็นคนที่มีทักษะในการแก้ไขปัญหา และพร้อมที่จะรับผลลัพธ์จากการตัดสินใจนั้นอย่างเต็มที่ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่ทำให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนฉลาด การพัฒนาตัวเองไม่เพียงแค่เกี่ยวกับการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่ยังรวมถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการพยายามปรับปรุงตนเองในทุกๆ ด้าน คนที่มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะดูเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน และรู้จักการตั้งเป้าหมายเพื่อการเติบโต และความสำเร็จในชีวิต การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่ได้หมายถึงแค่การศึกษาเพิ่มเติม หรือการหาความรู้ใหม่ๆ แต่ยังรวมถึงการพัฒนาทักษะต่างๆ เช่นการพัฒนาทักษะการสื่อสาร การจัดการเวลาการคิดเชิงกลยุทธ์ และการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด คนที่พัฒนาตนเองอยู่เสมอมักจะไม่หยุดอยู่กับที่ พวกเขามักจะหาทางเรียนรู้ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้จากหนังสือบทความหรือการฟังจากผู้มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณสามารถนำความรู้ใหม่ๆ มาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาตนเองยังหมายถึงการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมีการติดตามความก้าวหน้า เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว คุณจะสามารถวางแผน และทำตามขั้นตอนเพื่อไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีระเบียบ การพัฒนาตนเองไม่ได้เป็นเพียงแค่การเรียนรู้ในเชิงวิชาการ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาอารมณ์ และความคิดซึ่งสามารถทำให้คุณเข้าใจตัวเอง และผู้อื่นได้ดีขึ้น การพัฒนาตนเองช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง เพราะเมื่อคุณรู้สึกว่า คุณกำลังเติบโต และพัฒนาคุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และมีความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองยังเป็นการสร้างนิสัยที่ดี ซึ่งจะทำให้คุณมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จ คนที่มุ่งมั่นพัฒนาตนเองจะมีความสามารถในการจัดการกับความเครียด และความท้าทายในชีวิตได้ดีกว่า พวกเขารู้จักการเรียนรู้จากความล้มเหลว และมองเห็นโอกาสในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ยังทำให้คุณกลายเป็นคนที่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ การพัฒนาตนเองไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งหมด แต่เป็นการปรับปรุง และเพิ่มพูนคุณสมบัติที่ดีในตัวเรา การมุ่งมั่นพัฒนาตนเองทำให้คุณสามารถยืนหยัดในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และยังทำให้คุณมีความยืดหยุ่นในการปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ได้อย่างดี คนที่พัฒนาตนเองอยู่เสมอจะเป็นคนที่ดูมีความสามารถ และมีทักษะที่หลากหลาย ทำให้พวกเขามีโอกาสในการเติบโต ทั้งในอาชีพและชีวิตส่วนตัว การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นการแสดงออกถึงความฉลาดที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่มันเป็นกระบวนการที่ยาวนาน และไม่สิ้นสุดทำให้คุณสามารถเติบโต และพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอ